ยายต้มปลาไว้สี่ตัวเนาะค่ะเนาะ ว่าสิแกะเฮ็ดแกงส้มผักรวมกินจักหน่อยเนาะค่ะ แกงส้มผักรวมกินก่อนมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มีกระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะ แครอทหัวไชเท้าเนาะค่ะเนาะแกงผักรวมนี่จ้ะ พริกแกงยายก็โขลกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ น้ำมะขามปลายายก็สิแกะเอาดอกจ้ะ เฮาสูงวัยล่ะก็ระวังก้างเนาะค่ะเนาะใส่แกะเอาเนาะค่ะ ยายสิลงมือแกงแล้ว เตรียมแกงส้มผักรวมเนาะค่ะเนาะ จ้ะน้ำก็เดือดแล้ว ยายสิใส่พริกแกงลงไป อันนี้ใส่พริก เม็ดใหญ่ห้าเม็ดเนาะค่ะเนาะยายใส่อันนี้หลายๆหอมแดงเนาะค่ะ กับกระชาย กระชาย ห้าหัวหอมแดงกับ แปดหัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วยายก็ใส่ เครื่องแกงลงไปเนาะค่ะเนาะ ยายใส่ผักลงเลยก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะผักรวมของยาย แกงหม้อใหญ่เลยยาย กินสามเวลาเลยเนาะค่ะ แกงส้มผักรวมฟักกระเจี๊ยบฟักกระเจี๊ยบเขียวนี่รักษาแผลในลำไส้เนาะค่ะเนาะ ยายจะกินบ่อยมากเลย แล้วก็ระบบขับถ่ายดีนำเนาะค่ะ ความลื่นของฟักกระเจี๊ยบมีประโยชน์เนาะค่ะ แกงก็เดือดได้ที่แล้วนี่ค่ะแล้วยายสิปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะ ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง ใส่เกลือหน่อยนึงเนาะค่ะ โอ้ใส่ปลาก่อนก็แล้วกัน ยายสิใส่ น้ำตาลหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สองชิ้นพอ แกงส้มน้ำขลุกขลิกเนาะค่ะเนาะ จะให้เจ็บกระเจี๊ยบนิ่มจักหน่อยเนาะค่ะสวก็ ฟันบ่ค่อยดีกัน อาศัยกินผักนิ่มกันนี่แหละจ้ะ ใส่น้ำปลาสัก นี่ค่ะ เพราะว่ายายก็ใส่เกลือตอนยายตำพริกแกงแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มผักรวมยาย ผักกระเจี๊ยบ แครอท หัวไชเท้าเนาะค่ะเนาะ แกงส้มปลาแกะ อันนี้ก็ปลานิ่นยายยายแกะเรียบร้อยแล้วเนื้อปลานิ่นเนาะค่ะ บ่ให้มีก้างมีหยังเนาะค่ะ เฮาสูงไว้แล้วกินก็ต้องระวัง ยายสิค้ำอีกจักเที่ยหนึ่งว่า มันอันนี้บ่เนาะค่ะ ให้ผักเปื่อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผักก็นิ่มแล้วเนาะยายสิใส่ โอ้พระเจ้าช่วยโอ้ยอย่าลวงลูกอย่าลวง ค่ะยายก็สิใส่ปลาลงไปเนาะค่ะเนาะเนื้อปลาแกะ ค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าให้ผักเปื่อยก่อน นี่จ้ะตามด้วยน้ำมะขามถ้วยหนึ่งเนาะค่ะ น้ำมะขามยายก็ต้ม ก่อนเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ แล้วเดือดอีกครั้งก็กินได้เลยเนาะค่ะ ยายสิพร้อม ยายอันสิเติมอันรสหอมลงไปเนาะค่ะใบมะกรูด สามใบเนาะค่ะเนาะ ได้กลิ่นหอม ค่ะยายปิดฝาก่อนเนาะค่ะเดือดอีกเที่ยนึงก็จบ กินได้เลยค่ะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแกงส้มผักรวม ปลาแกะเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะเป็นชิ้นๆกำลังกินเนาะค่ะยายสิบ่โขกดอกค่ะยายชอบเนื้อปลาเป็นริมๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ มาเด้อจ้ากินนำกันค่ะ จ้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แกงส้มปลาแกะยายลี่เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาเป็นไดคะพี่ๆจ๋าน่ากินบ่คะ ดูปลาเด้อค่ะเด้อเป็นริมๆเลยนี่จ้ะ กินปลามีประโยชน์กับร่างกายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแกงส้ม ผักรวมเนาะค่ะยายสิชิมอีกรอบเนาะค่ะเนาะหลังจากใส่น้ำมะขามลงไปรสชาติจะเป็นจั่งใด อืม ใส่ได้อยู่ค่ะกลมกล่อมอยู่ ค่ะบ่เอาเข้มเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะมาเด้อค่ะกินนำกันพี่ๆจ๋า แกงส้มผักรวมเนาะค่ะเนาะค่ะพาพี่ๆมาชมหน้าตาแกง